สวัสดีครับสมาชิกทอฝันนะครับ วันนี้ นำ ภาพความคืบหน้าในการเสียบยอด เพกาเตี้ยใส่กับเพกาสูงมาให้ชมนะครับ ซึ่ง อ, ออกช่อนะครับ ดูท่าทีจะ ดกซะด้วยนะครับ นี่ครับ จากคลิปก่อนนะครับ ผมได้นำเสนอว่าผมได้เสียบ เพกาเตี้ยนะครับ ผมเอามา กิ่งหนึ่ง นะครับ เสียบใส่กับเพกาสูงเสียบข้างนะครับ แล้วปรากฏว่า ได้ผลนะครับ ติดไม่ติดธรรมดาครับ ตอนนี้ออกช่อแล้ว นะครับ มีแนวโน้มว่าจะดก นะครับ ก็คือ เรามีกิ่งสักเท่าแขนนะครับ เราก็มาเสียบข้างใส่ เรามีกิ่งเพกาเตี้ยนะครับ สักแขนหนึ่งนะครับ ความยาวเราก็มาเสียบข้าง ใส่กับเพกาสูงเสร็จแล้วเขาก็จะออก ช่อนะครับ แล้วก็เก็บกินได้ง่ายๆนะครับ โดยการ ดึงลงมากินเลย ส่วนเพกาสูงนั้น ก็ปล่อยเข้าไปครับ เขาจะสูงไปของเขาก็เรื่องเรื่องของเขานะครับ เนี่ยแหละครับ ก็เป็นเคล็ดลับวิธีการ ใหม่ๆในการทำการเกษตรนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ สมาชิกนะครับที่รับชมนะครับ ครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ